สวัสดีครับ อยู่กับผมผู้จัดการเอ็มนะครับแต่งรถเชียงรายนะครับ วันนี้เรามาส่งงานนะครับ ตัวนี้เป็น Ford Ranger Next Gen ครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นกันชนหน้านะครับตัวนี้เป็น Outlander นะครับ Matrix นะครับผมตัวนี้ก็มีไฟตัดหมอกนะครับ4ดวงนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวนะครับเดี๋ยวมาดูงานติดตั้งนะครับ รอบๆนะครับผม นี่นะครับ เข้ารูปสวยงามเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะมีแข้งแรงด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นแข้งแดงนะครับ พร้อมหูลากนะครับสองข้างนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เข้ารูปเลยนะครับขอไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้ไฟตัดหมอกก็จะเป็น4ดวงนะครับ ดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ไฟตัดหมอก4ดวงนะครับ โอเคเปลี่ยนไฟตัดหมอกครับ ขอไฟเลี้ยวหน่อยครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ตัวด้านนอกนะครับ เปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ถ้าเราเปิดตอนกลางคืนนะครับ ก็จะสว่างเลยนะครับตัวไฟเลี้ยวก็ครบ ทุกจุดนะครับผม โอเคนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ อยากจะแต่งนะครับกันชนเหล็กออฟโรดแบบนี้นะครับ เราก็มีให้เลือกหลายรุ่นนะครับ หลายแบรนด์นะครับ แล้วก็มีหลายยี่ห้อนะครับ ผมลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเราได้ครับ แต่งรถเชียงรายนะครับ ก็ตอนนี้ย้ายไปที่ใหม่แล้วอยู่หลังธกสนะครับ มาไม่ถูกก็โทรสอบถามกันได้นะครับ ผมฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ